ตอนที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบสาม ชายวัยกลางคนที่ถูกหลิงหยุนคุมตัวมานั้น คือราชานิรันดร์ที่เฝ้าอยู่ด้านนอกลานที่พักของลู่ซื่อเทา ซึ่งหลินเทียนเคยโจมตีอีกฝ่ายจนปลิวออกไปไกล และหลังจากที่เขาช่วยฟานหยินซ่งเอาไว้ได้แล้วนั้น เขาก็ได้ทำการไล่ล่าลู่ซื่อเทา ส่วนหลิงหยุนและคนอื่นๆ ตามออกมาทีหลัง เพราะพวกเขาต้องช่วยดูแลฟานหยินซ่ง ดังนั้นเมื่อพวกเขาตามหลินเทียนออกมา ชายวัยกลางคนที่กลับมายังที่แห่งนั้น จึงได้ทำการโจมตีเข้าใส่พวกเขา โดยคิดจะชิงตัวฟานหยินซ่งมา แล้วจัดการกับคนอื่นๆ เพื่อใช้เป็นตัวประกันเพื่อต่อรองกับหลินเทียน แต่อย่างไรก็ตาม มันกลับไม่เป็นไปตามที่ฝ่ายคิดเอาไว้ เพราะแม้ว่าหลินเทียนจะไม่อยู่ในกลุ่ม แต่ถึงอย่างไร เสี่ยวไส้ซูก็ยังอยู่ที่นั่น และสามารถจัดการกับอีกฝ่ายได้โดยตรง ดังนั้นอีกฝ่ายจึงถูกหลิงหยุนจัดการได้อย่างง่ายดาย ผู้อาวุโสท่านสามารถค้นทะเลความรู้ของเขาได้ เพื่อพิสูจน์ว่าสิ่งที่ผู้เยาว์พูดนั้นเป็นความจริงหรือไม่ ซึ่งหลินเทียนได้หันมาออกไปทางชายวัยกลางคนที่หลิงหยุนคุมตัวมา ขณะที่กล่าวกับชายชราผมขาว ก่อนที่จะสะบัดมือออกไปอย่างง่ายๆ หลิงหยุนได้เหวี่ยงชายวัยกลางคนออกไป ก่อนที่ฝ่ายจะล้มลงตรงหน้า ผู้อาวุโส ข้า ในฐานะคนสนิทของลู่ซื่อเทา ชายวัยกลางคนผู้นี้ได้อาศัยอยู่ในนิกายมาเป็นเวลาหลายปี ดังนั้นเขาจึงจดจำชายชราผมขาวได้เป็นอย่างดี และรู้ว่าอีกฝ่ายแข็งแกร่งเพียงใด ชายชราผมขาวไม่กล่าวอะไร แต่มองไปยังคนคนนั้น พร้อมกับปลดปล่อยจิตสัมผัส ทะลวงเข้าสู่ทะเลความรู้ของอีกฝ่าย ก่อนจะถอนกลับมา ชายวัยกลางคนได้สั่นสะท้านอย่างรุนแรง ผู้อาวุโส ข้า ฟุบ ก่อนที่ฝ่ายจะทันกล่าวจบ เสียงระเบิดพลันดังขึ้น โดยไม่มีแม้แต่เลือดที่เหลืออยู่ ก่อนที่ร่างและวิญญาณของอีกฝ่ายจะถูกลบหายไปอย่างสิ้นเชิง ซึ่งภาพดังกล่าวก็ทำให้เหล่าศิษย์ทั้งหลายที่อยู่ในที่แห่งนี้ถึงกับต้องตกตะลึง ชายวัยกลางคนผู้นี้ถูกสังหารโดยชายชราผมขาว ซึ่งพิจารณาจากสถานการณ์แล้ว มันเพียงพอจะพิสูจน์ได้ว่าคำพูดของหลินเทียนก่อนหน้านี้มันเป็นความจริง นั่นจึงทำให้เหล่าสาวกทั้งหลายในที่แห่งนี้ผ่านพูดคุยถึงเรื่องนี้อย่างรวดเร็ว และในเวลาเดียวกัน มันก็ทำให้เหล่าศิษย์ทั้งหลายในที่แห่งนี้ ตกตะลึงไปกับความแข็งแกร่งของชายชราผมขาวเช่นเดียวกัน พอแม้แต่ผู้แข็งแกร่งที่อยู่ในราชานิรันดร์ขั้นกลาง ยังถูกลบหายไปอย่างไร้ร่องรอย ซึ่งแม้แต่พวกเขาก็ยังไม่เห็นด้วยซ้ำว่าชายชราผมขาวนี้ได้ลงมืออย่างไร และในเวลานี้สีหน้าของผู้อาวุโสที่เก้าก็ถึงกับน่าเกลียดเป็นอย่างมาก เพราะเขาสามารถรับรู้ได้ในทันทีว่าคำพูดที่หลินเทียนพูดออกมานั้น มันจะต้องเป็นความจริงอย่างแน่นอน เออผู้อาวุโสเกือ เขาและผู้อาวุโสอีกเก้าคนล้วนแต่เป็นผู้คัดเลือกและแต่งตั้งผู้อาวุโสธรรมดาเหล่านี้และหลังจากที่เกิดเรื่องเช่นนี้ขึ้นเป็นเรื่องราวด่างพร้อยเรื่องแรกที่เกิดขึ้นหลังจากที่เริ่มก่อตั้งนิกายจักรพรรดิเทพเลยก็เป็นได้ ซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นนี้มันก็ไม่ใช่เรื่องเล็กๆเลยแม้แต่น้อย ไปรับการลงโทษด้วยตัวของท่านเองชายชราผมขาวได้พูดขึ้นก่อนที่เขาจะเหาะลงมาอยู่ด้านข้างของหลินเทียนให้ชายชราผู้นี้ได้พบกับสหายของเจ้าได้หรือไม่ นั่นจึงทำให้หัวใจของหลินเทียนสั่นไหว ซึ่งเห็นได้ชัดว่าชายชราผมขาวผู้นี้คิดจะยื่นมือช่วยเหลืออาการรักษาบาดเจ็บของฟานหยินซง ผู้อาวุโสเชิญหลินเทียนได้กล่าวขึ้น ฟานหยินซงถูกทรมานมาเป็นเวลานานกว่าเจ็ดปีซึ่งอาการบาดเจ็บของเขาก็รุนแรงไม่ใช่น้อยแม้ว่าหลินเทียนจะช่วยรักษาอาการบาดเจ็บเบื้องต้นให้แล้วแต่มันก็เป็นเรื่องยากที่ฟานหยินซงจะฟื้นตัวกลับมาได้อย่างสมบูรณ์ในเวลาอันสั้นซึ่งตอนนี้หากเป็นไปตามที่เขาคาดอาการบาดเจ็บของฟานหยินซงจะหายสนิททันทีหลังจากที่ชายชราผู้นี้ยื่นมือช่วย ซึ่งชายชราผมขาวผู้นี้มีนามว่าเกอชิงในขณะที่เขาก้าวเดินเข้าหาหลิงหยุนและคนอื่นๆก่อนที่จะมองออกไปทางฟานหยินซงที่ดูอ่อนแอเป็นอย่างมากในตอนนี้ขณะที่ฝ่ายยกมือขึ้นพร้อมกับปลดปล่อยคลื่นพลังขนาดใหญ่ห่อหุ้มร่างของฟานหยินซงเอาไว้ซึ่งคลื่นพลังดังกล่าวที่อีกฝ่ายปลดปล่อยออกไปมันน่าอัศจรรย์เป็นอย่างมากก่อนจะทำให้อาการบาดเจ็บของฟานหยินซงได้รับการฟื้นฟูอย่างรวดเร็วพร้อมกับสีหน้าที่ปรากฏเลือดฝาดขึ้นมาอย่างรวดเร็วนั่นจึงทำให้หลินเทียนรู้สึกมีความสุขเป็นอย่างมากซึ่งแน่นอนว่าชายชราผมขาวผู้นี้ทรงพลังเป็นอย่างมากเพียงแค่เวลาชั่วครู่กลับสามารถรักษาอาการบาดเจ็บของฟานหยินซงให้ฟื้นฟูกลับมาได้กว่าหกในสิบส่วนในชั่วพริบตาในตอนนี้ฝ่ามือของชายชราที่ยื่นออกไปประกายแสงศักดิ์สิทธิ์ได้ถูกส่งออกไปอย่างต่อเนื่องในขณะที่เวลาผ่านไปได้ไม่นานประกายแสงที่ส่งออกไปก็เริ่มริบหรี่ก่อนที่มันจะจางหายไปอย่างช้าๆหลินเทียนได้เห็นสิ่งนี้เขาก็มองออกไปยังชายชราผมขาวซึ่งมันก็อดทำให้เขาตกตะลึงไม่ได้ซึ่งดูเหมือนว่าอีกฝ่ายจะสามารถรับรู้ได้ว่าฟานหยินซงเป็นผู้ถือครองกายราชันคนป่าที่มีร่างกายแข็งแกร่งที่สุดประกายแสงที่ล้อมรอบอีกฝ่ายอยู่หลายสิบลมหายใจหลังจากที่มันหายไปแล้วในตอนนี้ก็ดูเหมือนอาการบาดเจ็บของฟานหยินซงจะได้รับการฟื้นฟูให้กลับมาสมบูรณ์อีกครั้งพร้อมกับใบหน้าที่มีสีเลือดฝาดแต่ถึงกระนั้นความแข็งแกร่งทั้งหมดของเขาก็ยังไม่ได้ฟื้นฟูกลับมาอยู่ในจุดสูงสุดในทันทีขอบคุณผู้อาวุโสฟานหยินซงได้กล่าวขึ้นซึ่งหลินเทียนเองก็ได้กล่าวพร้อมกับโค้งคำนับเพื่อแสดงความขอบคุณในการช่วยเหลือครั้งนี้และด้วยอาการบาดเจ็บของฟานหยินซงหากเป็นเขาลงมือรักษาด้วยตัวเองอย่างน้อยต้องใช้เวลาครึ่งปีกว่าที่ฝ่ายจะสามารถฟื้นฟูร่างกายกลับมาให้สมบูรณ์แต่ในตอนนี้ด้วยการช่วยเหลือของชายชราเพียงแค่ชั่วพริบตาอาการบาดเจ็บของฟานหยินซงก็แทบจะหายขาดแล้วเหลือเพียงแค่ความแข็งแกร่งที่จะฟื้นฟูกลับมาอย่างช้าๆชายชราผมขาวได้ส่ายศีรษะ คนของนิกายจักรพรรดิข้าเป็นคนทำร้ายเขา ฉะนั้นแล้วนี่จึงไม่ถือเป็นบุญคุณ เจ้าไม่ต้องกล่าวขอบคุณด้วยซ้ำ ซึ่งจากนั้นเม็ดยาอมตะก็ได้ลอยออกจากฝ่ามือของชายชราเพื่อส่งมอบให้กับฟานหยินซ่งพร้อมกับกล่าวขึ้นมาว่า นี่คือเม็ดยาอมตะ ซึ่งสามารถช่วยให้การบ่มเพาะของเจ้า ที่อยู่ในจุดสูงสุดของนิรันดร์ล้ำลึกทะลวงเข้าสู่เขตแดนนิรันดร์สวรรค์ได้ในช่วงเวลาสั้นๆ ถือซะว่านี่เป็นของแทนคำขอโทษ จากชายชราผู้นี้ก็แล้วกัน ซึ่งตอนนี้ฐานการบ่มเพาะของฟานหยินซ่งอยู่ที่ขั้นปลายของเขตแดนนิรันดร์ล้ำลึก ซึ่งเม็ดยาดังกล่าว มันมีสรรพคุณที่น่าอัศจรรย์เป็นอย่างยิ่ง ซึ่งสามารถทำให้ฟานหยินซ่งทะลวงเข้าสู่เขตแดนนิรันดร์สวรรค์ได้ภายในเวลาครึ่งเดือน ณนี่ รอบๆเหล่าศิษย์ทั้งหลายของนิกาย ต่างก็อดไม่ได้ที่จะสั่นสะท้าน หลังจากที่เห็นสิ่งที่ชายชราปฏิบัติต่อฟานหยินซ่ง ซึ่งมันไม่ใช่ว่าพวกเขาอิจฉาที่อีกฝ่ายได้รับยาอายุวัฒนะนี้ เพราะถึงอย่างไรพวกเขาเกือบทุกคนที่เข้าร่วมนิกายจักรพรรดิเทพนี้ ล้วนแต่สามารถทะลวงเข้าสู่เขตแดนนิรันดร์สวรรค์ได้แล้ว ซึ่งเม็ดยาสมบัติดังกล่าว แทบจะไม่มีค่าอะไรสำหรับพวกเขาเลย แต่สิ่งที่พวกเขาประหลาดใจก็คือ สิ่งที่ชายชราผมขาวนี้ปฏิบัติต่ออีกฝ่าย เพราะถึงอย่างไรชายชราก็เป็นตัวตนที่ทรงเกียรติของนิกาย แต่กลับยอมขอโทษ และมอบเม็ดยาโอสถ เพื่อเป็นการชดเชยต่อความผิดกับสิ่งที่เกิดขึ้น ซึ่งนี่มันน่าตกตะลึงเป็นอย่างมาก ซึ่งหลินเทียนในตอนนี้ก็อดที่จะรู้สึกประหลาดใจไม่ได้ ซึ่งมันก็อดทำให้เขาเคารพชายผู้นี้มากขึ้นไม่ได้ ฟานหยินซ่งได้จ้องมองออกไปทางเม็ดยานั้น ขณะที่ชายชรามอบให้กับเขา ในขณะที่อีกฝ่ายโบกมือครั้งแล้ว ไม่ ไม่เป็นไรขอรับ ผู้อาวุโสท่านช่วยรักษาอาการบาดเจ็บของข้า แล้วข้าจะยังกล้า รับของมีค่าเช่นนี้จากท่านได้ยังไง เขาดูมีท่าทีเกรงใจ ซึ่งเห็นได้ชัดว่าอีกฝ่ายเป็นคนซื่อๆ แล้วก็ดูทึ่มเป็นอย่างมาก ชายชราผมขาวได้แต่จ้องมองออกไป ซึ่งหลินเทียนเองก็ผงะเล็กน้อย ซึ่งคนอื่นๆก็ไม่ต่างกันมากนัก ซึ่งพวกเขาไม่เคยคาดคิดมาก่อนเลยว่า ชายชราผู้นี้จะกระทำเรื่องดังกล่าว ก่อนที่ฟานหยินซ่งจะไม่สามารถปฏิเสธอีกฝ่ายได้ ฟานหยินซ่งได้ชำเลืองมองออกไปซ้ำๆ ซึ่งเขาก็ไม่เคยคาดคิดมาก่อนเลยว่า ชายชราตรงหน้าจะปฏิบัติกับเขาดีเช่นนี้ หรืออีกในหนึ่งก็คือ ชายชราผมขาวได้บังคับเม็ดยาหลอมรวมเข้าสู่ร่างกายของอีกฝ่าย ก่อนที่ชายชราผมขาวจะยิ้มและสบตาเข้ากับหยางฉี ก่อนที่ประกายแสงจะว่าผ่านในดวงตาของเขาอีกครั้ง ซึ่งถามหลินเทียนขึ้นมาว่า แล้วคนผู้นี้ก็เป็นสหายของเจ้าด้วยหรือไม่ ใช่ หลินเทียนได้แต่พยักหน้าซ้ำๆ ก่อนจะกล่าวถามขึ้นมาว่า ผู้อาวุโส แล้วสหายทั้งสองของข้าสามารถเข้าร่วมกับนิกายจักรพรรดิเทพได้หรือไม่ เพราะหลิงหยุนและไปจีชีก่อนหน้านี้ล้วนแล้วแต่ได้รับป้ายคำเชิญ พร้อมกับเขาก่อนหน้านี้จึงได้เข้าร่วมกับนิกายจักรพรรดิเทพแล้ว ซึ่งในตอนนี้หลินเทียนก็หวังว่าหยางฉีและฟันหยินซงจะสามารถเข้าร่วมกับนิกายจักรพรรดิเทพแห่งนี้ได้ด้วย เพื่อที่พวกเขาจะสามารถฝึกฝนร่วมกันได้ในอนาคต นั่นจึงทำให้ชายชราผมขาวได้แต่พยักหน้า แน่นอน พวกเจ้าล้วนแล้วแต่มีคุณสมบัตินั้น แต่ด้วยฐานการบ่มเพาะของพวกเขา มันไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะสามารถเข้าร่วมกับนิกายแห่งนี้ แต่ด้วยการโบกมือเบาๆของชายชรา มันก็ปรากฏป้ายคำเชิญสองอันลอยออกไปตรงหน้าหยางฉีและฟันหยินซง ซึ่งป้ายคำสั่งนี้มันสามารถทำให้พวกเขาเข้าร่วมกับนิกายแห่งนี้ได้โดยตรง